เมื่อก่อนเท่าที่หนูโตมาแล้วหนูก็เห็นก็คือว่าสถาบันแห่งนี้ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนตอนปัจจุบันค่ะ ไม่มีองค์กรไม่มีผู้นำอะไรเลยแบบว่าเหมือนกับว่าไม่เป็นท่าค่ะแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน เออองค์กรแห่งนี้ก็แบบ มีประโยชน์ต่อหนูมากอ่ะหนูก็สามารถกู้เงินจากตรงนี้ไปเป็นทุนการศึกษาไปใช้ในระดับชีวิตประจำวันได้
ผมอยากจะคิดว่าทำยังไงจะให้ชุมชนเรา ดีขึ้นมาจะให้ ตำบลเรา เจริญขึ้นมา ผมคิดอย่างนั้นอย่างเดียวครับ
จากเงินบาทเดียวที่ใครไม่เห็นคุณค่าเนี่ย พอมากขึ้นมันก็เป็นเงินกองโตเหมือนชุมชนนะนะ พอชุมชน รวมตัวกันมากขึ้นมันก็เข้มแข็งได้
สี่คลองเป็นชื่อตำบลในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีอาณาเขตโดยรอบมีคลองสี่สายเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงผู้คนจนได้ชื่อว่าสี่คลองมาแต่ครั้งอดีต ชาวบ้านสี่คลองอาศัยอยู่ด้วยความสงบสุขมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย กระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลง จากวิถีพึ่งพาเป็นการค้า หนุ่มสาวเดินทางจากบ้านออกขายแรงงานรับจ้างเพื่อหาเงินมาซื้อปุ๋ย ปล่อยคนเฒ่าคนแก่ก้มหน้าทำนาอยู่แต่เพียงลำพัง จนสภาพนาที่แล้งมากขึ้นทุกวัน ด้วยต้องพึ่งพาวัตถุอินทรีย์จากภายนอก เลิกใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ภาระหนี้สินก็เกิดขึ้น นั่น เป็นที่มาของปัญหา
ตำบลสี่คลองเราเนี่ยพื้นเพเดิมก็คือเป็นตำบลที่ทำอาชีพทำนา ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาชีพทำนานี่ก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นหนี้ เป็นหนี้มาสมัยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะ คือว่าถึงเวลา ถึงสิ้นปีเนี่ย เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ก็คือต้องไปส่งธนาคารบ้างอะไรบ้างซึ่งตรงนี้แต่ละชุมชนแต่ละที่เนี่ยไม่มีไม่มีทุนไปพอที่จะส่ง ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินข้างนอกมาส่งเพื่อไปส่งธนาคาร ผมก็คิดว่าทำยังไงดีนะจะให้เรามีทุนของเราเอง
เกือบทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของพี่น้องประชาชนทั่วทุกพื้นที่มิอาจหลีกเลี่ยงที่จะเกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องเงินเงินทองทอง ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ข้อเท็จจริงเหล่านี้ ก่อให้เกิดการร่วมคิด และหาวิธีการ ที่จะนำไปสู่การสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืนบนหลักคิดที่ว่า ใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคือทางออกของเรื่องการจัดการทุนต่างๆภายในชุมชน นี่คือความท้าทายที่ต้องช่วยกันคิดและร่วมกันสร้างเพื่อไม่ให้ตกเป็นทาสของเงิน ซึ่งกระบวนการจัดการทุนชุมชนที่ดีของตำบลสี่คลองถือได้ว่าเป็นหนึ่งในหลายชุมชนที่ได้มีการรวบรวมเงินจากกลุ่มต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนและจากเงินที่รัฐให้การสนับสนุนมาบูรณาการเป็นกองทุนเงินรวมของชุมชน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้แทนคณะกรรมการกลุ่มกองทุนหมู่บ้านหกหมู่บ้านในตำบลสี่คลองได้ประชุมหารือกันเพื่อจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชนตำบลสี่คลอง เริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเริ่มจากการรวมเงินออมทรัพย์ของกองทุนหมู่บ้านในตำบลสี่คลองทั้งหกกลุ่ม กลุ่มกองทุนหมู่บ้านคุ้งนาบุญหมู่ที่หนึ่ง กลุ่มกองทุนหมู่บ้านคุ้งนาบุญหมู่ที่สอง กลุ่มกองทุนหมู่บ้านคุ้งนาบุญหมู่ที่สามกลุ่มกองทุนหมู่บ้านท้องลาดหมู่ที่สี่ กลุ่มกองทุนหมู่บ้านสี่คลองหมู่ที่ห้าและ กลุ่มกองทุนหมู่บ้านสี่คลองหมู่ที่หก
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหกกับสี่สิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้แหละคือว่าเริ่มคุยกันแล้วว่าปัญหามันเกิดแล้ว แล้วก็เริ่มจากการจะมีการรวมตัวกันเกิดขึ้น ทีนี้พอจริงๆจังๆก็รวมตัวประมาณสองห้าสี่แปด มีการรวมเป็นรูปเป็นร่างคือว่านำเงินทั้งหกหมู่ ที่เป็นเงินของกระทรวงบ้านทั้งหกหมู่บัญชีที่สองก็คือเงินสัจจะหรือเงินหุ้นนั่นแหละเอามารวมกันครั้งแรกเลยนะ เพื่อเป็นทุนของชุมชน เอาไว้ใช้จ่ายในในตำบลไว้แก้ปัญหาให้ให้คนที่เดือดร้อน มาใช้บริการได้
ในระยะเริ่มแรกยังมีสมาชิกน้อยเนื่องจากว่าชาวบ้านไม่เข้าใจและไม่สนใจร่วมกิจกรรมอันเนื่องจากเคยมีประสบการณ์ที่ล้มเหลวเรื่องการออมทรัพย์มาก่อน แต่คณะกรรมการสถาบันก็ไม่ท้อถอย ได้พยายามทำตนเป็นแบบอย่าง และบริหารจัดการด้วยความโปร่งใสสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกโดยเริ่มแรกได้คัดเลือกผู้แทนจากกลุ่มกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละสองคนรวมสิบสองคน และคัดเลือกผู้แทนชาวบ้านในตำบลที่เป็นผู้อาวุโสคนในตำบลให้ความนับถืออีกสามคน มาเป็นคณะกรรมการชุดแรกซึ่งกรรมการทุกคนได้ช่วยกันสร้างความเข้าใจและเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้ามาเป็นสมาชิกซึ่งในการจัดตั้งครั้งแรกมีสมาชิกสองร้อยเก้าสิบคน เงินทุนแรกตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทสถาบันการเงินชุมชนตำบลสี่คลองมีการบริหารโดยคณะกรรมการบริหารจำนวนยี่สิบคน โดยแบ่งบทบาทหน้าที่เป็นประธาน รองประธาน เหรัญญิก เลขานุการและกรรมการ มีคณะกรรมการที่ปรึกษาประกอบด้วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งนาบุญ พัฒนาการอำเภอเมืองลพบุรี พัฒนาการประจำตำบลสี่คลองหัวหน้าสถานีอนามัยตำบลสี่คลอง และเกษตรตำบลสี่คลอง คณะกรรมการตรวจบัญชีประกอบด้วย ผู้แทนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาลพบุรี ผู้แทนจากพัฒนาการอำเภอเมืองลพบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งนาบุญ หัวหน้าสถานีอนามัยตำบลสี่คลองและมีการประชุมคณะกรรมการทุกเดือนหรือตามวาระความเร่งด่วนของกิจกรรม ปัจจุบันสถาบันการเงินได้ขยายกิจกรรมการออมเพื่อเพิ่มทุนและขยายสมาชิกโดยการเปิดขายหุ้นให้กับบุคคลทั่วไปในตำบลเพื่อเป็นสมาชิกและเปิดการออมวันละบาทซึ่งมีการเปิดรับเด็กและเยาวชนเป็นสมาชิกด้วย
เวลาเขามีงานนะคะ งานวัดงานอะไรหนูก็ไปเก็บขวดเปล่านะคะ แล้วก็เอามาขายแล้วก็เอามาออมหรือว่าเวลาหนูไปโรงเรียนพ่อแม่พ่อจะให้เงินเป็นสิบห้าบาท หนูก็กินแค่สิบบาทก็เหลือมา ให้ฝากธนาคารเขาอีกห้าบาท
วันละ สิบห้าบาท
แล้วฝากครูเท่าไหร่
ฝากครูวันละบาท
ฝากวันละบาทแล้วยังไงต่อ
และพอโรงเรียนใกล้จะปิดเทอมครูเขาก็ให้คืนมา
แล้วก็
แล้วก็เอาไปฝากกับเขา
ฝากกับธนาคารเนาะ ตอนตอนนี้โดนัทฝากมาโบนัสเนี่ยฝากมากี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปี
หนึ่งปีได้มีเงินเท่าไหร่แล้วครับ
พันห้า
พันห้าแล้วทำไมถึงมาฝากล่ะครับ
ไม่จะมาฝาก
ทำไมอ่ะมันทำไมถึงเอาเงินมาฝากเอาไม่เอาไปกินขนมมาทำไม
มันดีกว่ากินหนม
ดียังไงอะครับผม
ได้ดอกและเงินปันผล
แล้วแล้วเงินที่เงินได้ได้จากดอกเงินมันผลเงินโบนัสจะไปทำอะไรคิดว่าโบนัสจะเอาไปทำอะไร เก็บไว้ทำอะไร
เก็บไว้ฝากต่อ กองทุนที่หนูได้รับเป็นกอง เป็นเงินที่ผู้ใหญ่เขามาฝาก แล้วก็ รวมกันเป็นการ เงินการศึกษา
การบริหารเงินออมด้วยการปล่อยให้สมาชิกกู้จนปัจจุบันสถาบันการเงินมีสมาชิกรวมเจ็ดร้อยเก้าสิบสามคน เงินออมรวม เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท เงินทุนปัจจุบัน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าร้อย บาท เงินทุนหมุนเวียนภายในตำบล เก้าล้านแปดแสน บาท
ครั้งแรกเลย ที่ก่อตั้งมีสมาชิกสองร้อยเก้าสิบคนครั้งแรกแล้วก็มีเงินทุนเนี่ย สองหนึ่งแสน สองหมื่นบาท คือครั้งแรกเงินที่มาจากสัจจะเก่า ทีนี้เงินแค่นี้ ผมคิดว่ามันก็ไม่พอ ไม่พอใช้จ่ายในตำบลซึ่งเราเป็นหนี้ค่อนข้างเยอะของตำบล ครั้งแรกคิดว่าเอามาเพื่อเป็นทุนของชาวบ้านก่อนทุนของชุมชนว่าใครมีปัญหาเดือดร้อน ขาดแคลนเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มายืมสถาบันได้ แต่ เงินเรามีจำกัดไม่พอ ผมก็ปรึกษากับกรรมการ ว่าทำยังไงดีให้เงินของเรางอกเงยขึ้น ระดมเงินจากชาวบ้านคือนำมาหุ้น ซึ่งกรรมการก็เห็นด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ยแล้วก็มีการซื้อหุ้นจากชาวบ้านขึ้นมาครั้งแรกเลย ก็สำเร็จดีด้วยดีคือว่าได้มาอีกประมาณ แสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทให้หุ้นของเรานี่ก็ หุ้นละหนึ่งร้อยบาท สถาบันเราเนี่ยมีกรรมการเริ่มแรกเลยเนี่ย ที่ก่อตั้งครั้งแรกมาจาก ประธานกองทุนทั้งหกหมู่คือผู้ใหญ่บ้านทั้งหกท่าน มาเป็นกรรมการ แล้วก็ให้แต่ละกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเลือกตัวแทนมาอีกหนึ่ง ก็เป็นหมู่ละสองคน รวมแล้วสิบสองคน ก็บริหารมาได้ประมาณปีหนึ่ง เห็นว่ามันไม่ครอบคลุม ไม่มีตัวแทนชาวบ้าน ก็เลยให้ชาวบ้านคัดเลือกเข้ามาจากภูมิปัญญามาจาก ผู้นำของท้องถิ่นเรา ได้มาอีกสามคน เป็นสิบห้า สิบห้าแล้วก็มาบริหารได้อีก พอเราโตขึ้นเราก็เห็นมุมมองว่า มันยังไม่พอและอีกอย่างหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านหมดวาระ ซึ่งเป็นกรรมการเราเนี่ยเป็นตัวแทนเราเนี่ยก็ต้องต้องก็ต้องมีชุดใหม่ขึ้นมาซึ่งไม่ใช่กรรมการของเราอีก เราก็ต้องลงมติว่าทำยังไงดีว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย สี่สามท่านที่มาที่ใหม่ที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย มาอยู่ในสถาบันเรียนได้ยังไงแล้วก็คือว่าให้เขามา มติอะ เลือกกรรมการเพิ่มมายี่สิบท่านยี่สิบคนก็คือเอากำนันไอ้ผู้ใหญ่บ้านที่ รับคัดเลือกใหม่นะมามาเพิ่มอีกอีกห้าคนก็เป็นยี่สิบ จากตัวแทนชาวบ้านแล้วก็มีคนที่ชาวบ้านนับถือด้วยเนี่ยยี่สิบคน วันนี้การบริหารงานภายในเนี่ยเราก็แบ่งเป็นว่า มีมีคณะกรรมการชุดใหญ่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่การเงิน ก็คือประธานกองทุนทั้งหกคนทั้งหกหมู่บ้านเป็นหน้าที่การเงินดูแลการเงิน แล้วก็มาฝ่ายตรวจสอบนี่ก็มี พัฒนาชุมชนจากทางอำเภอ ผู้จัดการทางก็เป็นตัวแทน
ไล่ตัวแทนมา
ตัวแทนมา แล้วก็ผู้จัดการธนาคารซึ่งธกส ซึ่งเขาเคยตั้งกับเรามาก่อนเลยคือให้ความร่วมมือกับเราเนี่ย ก็ส่งตัวแทนมา แล้วก็มา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุณบุญ ที่เราให้ ทุนการศึกษาไว้ แล้วก็ผู้แทนก็คือหมออนามัยตำบลสี่คลองก็เป็นกรรมการตรวจสอบ แล้วก็มีท่านหนึ่งที่ว่าใกล้ชิดกับชาวบ้านเรามากก็คือว่าเกษตรตำบล ก็มาเป็นกรรมการให้เราด้วยคือกรรมการตรวจสอบ ถึงมันถึงเวลาจะปิดบัญชีเนี่ยหรือว่า ก่อนที่จะมีการปันผลประชุมใหญ่ประจำปีแล้วก็เชิญเขามาประชุมมาร่วมกัน วันวันที่เราปันผลก็เชิญทุกหน่วยงานมาร่วม ทั้งทั้งหน่วยงานทั้งท้องถิ่นฝ่ายปกครอง มาครบ คือเขาให้ความร่วมมือดี
ความจริงแล้วองค์กรปกครองท้องถิ่นก็มีวัตถุประสงค์ที่จะ ช่วยเหลือดูแลสนับสนุนให้ ประชาชนนั้นเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับนั้นวัตถุประสงค์เนี่ยตรงกัน การที่องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย มาช่วยเหลือ ให้ภาคประชาชนมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นช่วยแนะนำในการดำเนินการแล้วก็สนับสนุนในแต่ละเรื่องในแต่ละปัญหาที่เขาอาจจะเกิดขึ้นอันนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นพื้นฐาน ประการที่สองอย่างก็คือการสนับสนุนในเรื่องของและก็ได้รับการอุดหนุนมาจากรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมซึ่งส่งผลให้เกิดขึ้นกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ จัดสรรเงินงบประมาณ ขององค์กรปกครองท้องถิ่นในแต่ละปีเนี่ยให้การสนับสนุนเพิ่มเติมไปนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นสามารถที่จัดสรรเงินขึ้นมาให้เป็นก้อนใหญ่ก็จะทำให้สามารถที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆและก็เกิดดอกผลที่อำนวย ในเรื่องของสวัสดิการให้กับ ประชาชนได้ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นว่าสถาบันการเงิน ชุมชน ของตำบลสีคลองเนี่ย ได้ แตก แขนงผลประโยชน์ที่สร้างสวัสดิการให้กับประชาชนก็คือ ได้มีเป็นเจ้าภาพในการที่จะ ทำให้เกิดกองทุนสวัสดิการชุมชน ซึ่งอันเนี้ย ก็จะได้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นกองทุนซึ่ง รัฐบาลเนี่ยต้องการจะให้มีความมั่นคงและเกิดผลให้กับชาวบ้านยืนอยู่บนสามขา ขาแรกก็คือขาของการที่เริ่มของภาคประชาชนการออมเงินอย่างนี้เป็นต้น ขาที่สองก็คือ องค์กรปกครองท้องถิ่นสามารถที่จะสนับสนุนได้ นะฮะโดยเฉพาะของกองทุนสวัสดิการชุมชนของตำบลสีคลองเนี่ย ก็สนับสนุนสถานที่ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าน้ำอันนี้เป็นการสนับสนุนทั่วๆไปแต่ยังสามารถที่จะ จัดสรรงบประมาณ ก้อนหนึ่งเป็นประจำแต่ละปีเนี่ยเข้ามาสมทบเป็นขาที่สองของความมั่นคงของกองทุน นะครับและขาที่สามก็คือรัฐบาลนะครับซึ่ง ก็จะจัดสรรเงินให้อย่างน้อยที่สุดในแต่ละปีเนี่ยเท่ากับเงินออมที่ กองทุนมี นะฮะจากการเก็บออมของประชาชนเท่านะฮะมาผสมกันแล้วก็รัฐบาลก็จะจัดสรรเป็นพิเศษ ในแต่ละปีอย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็อุดหนุนให้กับ กองทุนนี้ สองแสน บาทเศษเป็นต้นพอทั้งสามส่วนนี้เข้ามาผสมผสานกันก็จะทำให้การจัดสวัสดิการตั้งแต่เกิดจนตายเกิดแก่เจ็บตายให้กับประชาชนเนี่ยดีขึ้นมันก็จะเป็นผลต่อเนื่องยึดโยงกันมาโดยตลอดนะครับ
สิ่งที่สำคัญในการดูแลจัดการกองทุนกลุ่มออมทรัพย์หรือสถาบันการเงินก็ตาม จำเป็นที่จะต้องดำเนินงานด้วยคุณธรรมจริยธรรม ทั้งนี้ก็เพื่อนำพาความสุขสมบูรณ์มาสู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน
ผมว่าคิดว่านี่คือแนวทางที่เราจะต้องปฏิบัติต่อไปคือว่าเน้นเน้นการออมให้มากขึ้น ไอ้หุ้นเนี่ย ก็ปกตินะคือว่าปีละครั้งสองครั้งก็ว่าไปแต่ออมเนี่ยเรามีทุกเดือน ปีนี้ถ้าประชุมปันผลเนี่ยจะเน้นการออมให้เด็กหรือทุกคนเนี่ย ให้ฝากเงินกับสถาบันเนี่ยอย่างน้อยๆเดือนสามสิบบาทสามสิบบาท ซึ่งถ้าสามสิบบาทต่อเดือนเนี่ยสมาชิกแปดร้อยกว่าคนเนี่ยก็ถือว่าเดือนก็ไม่ใช่น้อยนะ ก็เงินนั้นจะเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆซึ่งเป็นทุนของเรา วางนโยบายใหม่ให้ชาวบ้าน รักการออม อนาคตก็คือว่า ในปีห้าสี่ สี่ ห้าสี่และห้าห้านี่ต้องให้คิดว่า จะครอบคลุมทุก ทุกทุกคน ให้ได้ที่จะตั้งเป้าไว้ว่าต้องครอบคลุมให้ได้แล้วก็เพิ่มเงินสวัสดิการขึ้นอีก